มันอยากอัน
แห้วแล้วหลายไปหลายคืนเนี่ยมันบ่ลง
มันบ่อยากอันนั้นเนาะ มันบ่ลง
บ่ลง
อืม โดย คือได้ยินว่าอันนั่นบ่แม่อันมื้ออื่น น้องชายสิมาบ่
เพิ่นป่วยนั่นน่ะอยากมาเยี่ยมแน่เด้อว่ะ เยี่ยมอันแน่ว่ะ ไปวิ่งในดูเมื่อทาน
เนี่ยพี่น้องเฮา
เขาปาดอ่อนๆน่ะมันแข็งเขานำ
อืม
มันบ่บ่กัดคอบ่มันบ่นั่นบ่
บ่ได้แข็งคือบ่ได้เป็นหยัง
อื
เป็นหยังเนาะ
ม เจ้าคายดิ้นกัดดิ้นกัดหยังคือนั่นนี่
ป้า
บ่แล้วมันเป็นหยัง
หมุนบ่ล่ะ
ฉันจะภาพช่างบ่จัก
บ่ได้กินดอกอันนี้ อากาศ ยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ยามตะเวนกำลังแดงเนาะอ่ากำลังชีวิตขอบผ้า พาพี่พาน้องลงมาพี่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ทงไฮ่ทงนา ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะเห็นฝูงงัวฝูงควาย กำลังกินหญ้าใกล้สิเข้าคอกพี่น้องเอ้ยเนาะป้าโธ่ อากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮ้อนบ่หนาว อากาศแบบ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ย อ่าให้หน้าตาก้าเนาะ ของบ่าวจันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ป๊าด อ่าบ่ได้ลงมาใกล้โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็หลังจากที่ พา ทางอ่าป้าทางลุงออกไปซื้อข้าวซื้อของเตรียม อ่า งานพี่น้องเอ้ย อ่าเรียบร้อยแล้วก็ตัดภาพมาทางนี้บัดที่นี่พี่น้องเอ้ย อ่ามาเบิ่งมาชม หัวสวนของทาง เมตุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่ อ่ามากับงัวควายแตกหยาบหยาบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบรรยากาศแบบ หน้าตีนบ้าน อ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ยามค่ำยามแลง กราบทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันบัดสุขุสู่คนเด้อ พบเจอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เข้ามาเบิ่งมาชม อ่ากะขอให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่ามาเบิ่งก่อนมื้อนี้พี่น้องพี่ปาโธ่ อ่าหัวสวน อ่าเพิ่น ทางตู้พ่อเพิ่นบ่เฮ็ดอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เรากำลังอ่า สิ เฮ็ดหัว อ่าขยายเลินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็สิได้ม้างตัวนี้ออกแล้วบัดที่นี่ เอ่อม้างตัวนี้ออกก็เฮ็ดเป็นเลินกว้างเลยปาโธ่เอา วงดนตรีมาเท่าใดวงก็บ่ เบิดอันนี้พี่น้องเอ้ยเดินแล้วเนาะ สะอาดสะอ้าง <laughs> ผู้ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเห็นเห็น ยังยินเสียงหัว จ้อยจ้อยอยู่อันอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่มื้อนี้เนาะอ่าลูกเต้าไปทางใดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
นะกวดเหงื่อก่อน
มาเบิ่งให้เบิ่งหน้าเราก่อนมื้อนี้ โอ้ยอ่าควันกุ้มกุ้มอยู่ทางนั้นเนาะ
กวดเหงื่ออันคือ
อื
ชูไพ
ม
สบายดีเด้อป้าดุง
<laughs> สบายดี
อืม้
โอ ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปสั่งเด้บ่เมื่อยบ่มึนแท้
อันนึ่งข้าวชุกแรกเดี๋ยวลงมาสิยางขี้เหงื่อได้สิจูไพ
อื
มันหก
ม
ยันขี้เข้มไม่งอดหลังเทื่อพาดูพระดานเมื่อใดมันดมมันหนาวเลยกะพาดูพระดานลงมานั่งผิงไผ่ว่าสิจูดขี้เหงื่อนี่นะ
เออ
อันนี้จูดมันหกมันยังนี่ว่ะ
หาจูดหาเคลียร์อันนี้ตู้พ่อเพิ่นสิเฮ็ดหัวบ่
ตู้พ่อเห็ดหัวแล้วกะเห็ดหัววงเฮือนตัวนี้แหละ
อื
ยันงัวควายกินผักกินหญ้าน้ำมันนี่ว่ะ
ม อ้อมตัวนี้ไว้
อ้อมตัวนี้ไว้
เออพี่น้องไงเนาะอ่าอ้อมทางหน้าทางหลังแล้วก็
เออ อ้อมไว้ได้ไปเมื่อ
สะดวกสบาย อ่า
บ้านเมื่อดองเมื่อบุญเดือนชองเดือนชีนี่ร้ายว่ะอย่างเมื่อดินแน่ว่ะ
อื มใส่ใส่เบิ่งเงินพักหญ้าเจ้าโยหัน
นี่
ป้าโตมันจนสิห่วงเบิดแล้วเนาะ
โยบ้านไม่อีกอยู่ว่ะมันจะแห้งครับ
เอ อหาซ้ำซ้อนใส่อีกเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มันจะแห้ง
ผักบัว ผักบัวผักกาด ป้าผักบงทางนั้นเนาะ
เออ
เออ
โบ้อะไรเนี่ย
เออมืดอื้อคือพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ โดย
กวดที่เนี่ยก่อน
อ้าโตยังอันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะว่ามื้อนี้
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วแล้ว
อืม
สบายดี อยู่ดีมีแห้ง
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนดีเนาะ
น้องตาลำกาลายมือแล้วมาลงมาหาแม่ตุ้ย
เออ
กะคือว่าได้แม่ตุ้ยก็ไม่ได้อยู่แม่ตุ้ยก็ไปเฮือนหลานผู้เพิ่นป่วยหั่นแหละ
อื
อืม
มน้องที่เพิ่นเนาะ
เออน้องที่น้องผู้ละเป็นหลานลูก
เออเพิ่น ป่วยมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ย
อืม
เออไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่บ่สบาย
สาม สามคืนแล้วไปนอนน้ำเพิ่นหั่นมาแดงกะหลานมานำเอาอีก
อืม โดย
แดงกะ ลูกมากะขออนุญาตนำป้าดุงยกกระเปกระปะชักไม่ชักตอกแล้วออกไปทาทายเบากะ
อืม
ย่านได้เฮยเต็งกะว่ะ
<laughs> หันมั่งขนาดเราก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะสุดแต่ว่าอยากเฮ็ด
อืม
ตีนหักไปบ่ได้
เออ
โอ้ย
มันบ่ได้อันนี้โต
มื้อก่อนนั่นไปไทยแล้วลืมบ่มีเนาะบ่แม่นลืม
เออ
หาบ่พ้อ ก็เลยบ่ได้ซื้อมาซ้ำ
ไม่น้องเชื่อลงมาตอนใดนะคบแต่เห็นแม่ตุ้ยเขาเขาแขกน้ำมันนี่แหละเราอ้าวเราไม่ได้อยู่ซื่อเนาะแล้วเราเลยพวกแหละ
อื ม <laughs> เออโอ้ยเนาะ <coughs> โอ้ยเนาะมีไปสั่งกินแรงมื้อนี้
อันต้มหอยเรือ เพิ่นชื่อมาให้คืนนี่แหละ
อืมเพิ่นซื้อมาแต่เหนือเพิ่นบ่
แม่นได้แม่นนะ พ่อน้องนิวชื่อมา
อ๋อ
เพิ่นมาแต่ทางเหนือบ่ได้แล้วผมบ่ได้ถามเรา <laughs> ต้มไว้แล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออสบายด
อ่าพ้อกันยามค่ำๆมื้อนี้มาดินน้ำตู้แม่พี่น้องเอ้ยหลังจากแก้เข้าคอง
ี <laughs>
มามอบให้ทางอ่าป้าทางลุงเพิ่นเนาะพาเพิ่นออกไปนอก บ่ได้ออกไปทางใดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าหาซื้อ อ่า เหล้าเบียร์เนาะอ่าข้าวต้มขนม
เพิ่นสิเฮ็ดงานน้องสาวติ
อ่าสิแต่งงานน้องสาวเพิ่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
อืม
อ่าหนุ่มลาวสาวลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> เอ่ออ่าพอดีลูกก็ซื้อนั่นมาอยู่
คือหยัง
ซื้ออันหัวเอียงหัวหัวตาวบ่เพิ่นเอิ้น
แม่น
เอ่อเดี๋ยวสิมาปอกให้เนาะปอกเลยบ่เฮ็ดพร้อมแกงได้บ่
เออ แม่ แม่มักอยู่แตะเก่าได้น่ะเพิ่นซั่นก็แกง
อื ม
อืม
โดยโดยโดย
แกงมื้อนั้นก็ดี
มามาเดี๋ยวเราอันบ่าวจันไปเอามาให้ก่อนซะพี่น้องเดี๋ยวลูกแปลให้ก่อนเด้อ
อืมโอ้ย <laughs> นั่นเพิ่นทาง
อ่าโอเค
กัน
เออสบายดี
สบายด
เอี อสบายดีทางลุงพี่น้องไอ้เนาะลุงเพิ่นมาดินน้ำพอดี
โดย เออมาดินะครบเพิ่น
อ่า
หัววายใหญ่หัวยังใหญ่เพิ่นเพิ่นมา
อ่าน อันนี้เพิ่นเอิ้นหัวยังอันนี้ลุง
หัวตาว
หัวตาว
หัวเตาเนาะ
อืมตาวใหญ่
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
อืม
เออปอกได้ได้บัดนี้บอกสอนลูกแน่
อืม
หากอันเชาะลง
โอ้ยนี่ก็ชอบ
สอนแต่พี่บ่
ชอบที่แล้วลงอ่าชอบ
เออเออเออเชาะลงเออเชาะลง
เออ
ชอบลง
อืม
เออพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่เคยปอกจักเทื่อเคยซื้อมาแต่ให้แม่
เออ
โดย
เพิ่นกินเรื่อยอยู่
เออมีตุ้ยได้กินอยู่
แต่ว่า
แต่ว่าบ่าวจัน
บ่เคยปอกจักเทื่อ
เออ
น่ะบ่เคยปอก
มาปอกชอบลงที่แล้ว
มีแต่ซอลงไปนี่เลยนะบ่
เออ
อ่าเบิ่งก่อนเด้อเสือพี่น้องเด้อต้องใส่แห้งหน่อยหนึงได้นี่เนาะ
เลย
<laughs>
โอ้แข็งแท้อันนี้มันสิเป็นแต่กินบ่นี่
มันอ่อนอยู่ใน
<laughs> เออ
<laughs>
พันลงไปซี่เนาะ
เออ
ถ้าเข่าจ้าจ้าอร่อย
โอ้มัน มันต้องอ่ามีแนว
อืม
อ่าเคาะลงอันนี้เนาะ
เลย
บ่มันมันต้องพันขากลางพันพันพันแล้วมันหัวแล้วหรอก
อืมบัดตาวลุงมาแต่ลงพุ่นมาบ่ได้ใหญ่สิ
พันกลางเออ อืมเออเออเออพันกลางได้กับชั้นนั่นชั้นชั้นค่ะตัวเทิงนั่น
ตาวนั่นน่ะ
อ๋อ
ต่างหาก
อ่านี่ซื้อมาแต่เซโปนพอได้ดุงเอ้ยนี่ ซื้อมาแต่พูนพี่น้องเอ้ย
บอก
เอ่อ
อืมติดติดลูกติดตามอยู่
บ่เป็นหักชื่อมาให้
<laughs>
<laughs> ติดตามตลอดยังเห็นเบิด
เอ่อ
<laughs>
อ่าก็ลงมาฮอดเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเลย อ่า
เออมีเวียกใส่เวียกแต่งงานเนี่ยเนาะ
เออ อืม
ใกล้เวียกอันน้องสาวเดี๋ยวบ่ได้ออกมื้อนี้ ฮึบ ใส่
ข้างเงียงเงียงข้างมันข้างเจ้ยทางนี้เออ
ชอ
เจอสิบ่
เออเออเออ
ถ้าชอบบ่เป็นก็โย่เพื่อสิไล่ก็นั่นพุ่นแหนมพุ่นมีติต้อยพุ่นแล้ว
<laughs> อ้าเพื่อสิได้นี่คืออะไรใครย่อยพุ่นแล้วนี่
โอ้ย
โย่
อะไรข้างย่อยมาว่า
อ๋อ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
อืมพันวันครึ่งเสาะลงพันครึ่งเสาะลง
มันมีแต่ดูน้ำนี่แหละวะมันได้ขึ้นมาพุ่นหรอวะยอดมัน
นี่เด้เนาะ
ขึ้น
เอ
ขึ้นขึ้นเขาชุดแหละขึ้นพุ่นแล้ว
อ โดยหัวใหญ่
นี่แกงใส่ใส่กะชิ้นหมูกระดูกหม
เอูอ
แซ่บ
ปึ๊บ <laughs>
อืมบ่เคยเห็นจักเทื่อตาใหญ่สิ
เอ๊บ
นี่ตาน้อยแหล้วติ
เอ๊บ
เออตาใหญ่มาแต่ลงอ่ะ
วายน่ะคักพ่อพ่อแขกนั้นมักแต่วายดาวมีแต่เนียนปิ้งปิ้งน่ะตำดาวตัวนั้นมักดาวตัวนั้น
อืม
อ่า
ตัววายน่ะ
อ่ะ
วายน่ะบ่มีเนาะวายเนาะ
วายบ่มี
หอยเดือก็บ่มี
หอยเรือนี่ก็ยากหายากเนาะ
อืม
หายากอยู่
เก่าน่ะมีเนาะ
พ่อหมอพ่อหมอพ่อหมอเชื่ออันน่ะพ่อหมอหมอหมอนิ้วว่า
แม่น
เห็นเห็นหากเห็นบ้านนี่เราอ่ะ
อืม
แต่ต้มได้สี่หน่วยหั่นนะหากต้มไว้หั่น
เขาซื้อมาซิโนมื้อนั้นจักหน่อยโลนึงเจ็ดสิบบอกคือ
อืม
มันออกครึ่งโล
โอ้
อืม
ตัวน้อยๆ
ยเนาะ
ยังไม่ได้กินนะยังไม่ได้กินจักเทื่อปีนี้นะ
นะ อืมตัวน้อยๆเอา
แต่เก่ามันมี
มันต้องมีเทคนิคในการนั้น ปอกอยู่ได้นี่เนาะ
โอ้
โอ้ย
ว้าว
ให้ปอกบ่เป็นก็คือว่าแล้วผู้ใดเคยปอกแล้วมันก็ง่าย
อืม อืม อืมง่าย
อ่ะ
อืม
ภาคอะคือว่านั่นแหละภาคบ่
แกะแบบนี้บ่
เออว่าซั่นแล้ว
เฮ้ย
ภาคก็บ่เข้าแน่
เออ ถากอีก
เอาพันพันลงแล้วพันซ้อนลง
ถากถากตรง
อึ๊บ
จนมันวิดกามพุ่น
อ
เออ
ลงแล้วโปืหลุมมือโปอยู่หัวพระเจ้าเด้
มต้องแบบนี้
<laughs>
โอ้ทางน้องวินเนอร์เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้ว
มาได้ยินเสียงลุงเงินปอกนี่บ่
อย่าถากออกแห้งได้เด้อมันอ่อนเด้อหัวมันน่ะ
อืมโธ่
อ่อนอยู่บ่ทาง
อ้าโธ่
เออทั้งหัวมันหัวอ่อน
กลัวมันเดียวก็จะกัน
<laughs>
อืม
นั่นเบิดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังเล่น
อ๋อฟันอีก
ฮ่า
เนาะพี่น้อง
อ่า
โธ่โอ้ยไหวเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยละ
ห่านบ่ได้เอาซ้ำลุงกะ
ลอง
โดยสบายดีเด้
<laughs> เด้อสบายด
อนะ
เบิ่งลงีสิฟันเบิ่ง
เนาะ
หากอาบน้ำ
มา
เอาให้เอ็นลุงเบิ่งลองอยู่
อืมลุงลองสิลองเบิ่ง
เจ็ด
เบิ่ง
เบิ่งก็บ่เคยใหญ่ไปที่บ่เคยพ้อเทื่อแล้วใหญ่นี่
ป้า
พันกลาง
เออ
โธ่
ได้ลุง
พันปึ๊บก่อนเนาะ
บ่พันบางกลางกลาง
หือ
ห่านบ่ซ้ำไม่ตุ้ยซ้ำ
พันบางกลางเออพันกลาง
อ่า
น้ำเต้าน้อยแหละลุงเคยเฮ็ดอยู่
กระถากถากถากลง เออแต่กระถากลงพันมันคว้าคว้าอยู่ดอกอืม
อืม
มื้อนั้นน่ะ
<laughs>
โอ้ย
เน่า
ภาพบ่เข้าเนาะ
ไปซื้อมามื้อนั้นเน่า
ฝากไป
อีเหี่ยวยังได้หน่อยๆนึงมื้อน่ะมันถึงอดีตอนน่ะ
ฮ่าฮ่า
นี่แต่ชื่อมา ตัดมาเหิงเติบเลยบ่จะแลก
มันอยากอัน
แหวแล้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 วคืนเนี่ยมันบ่ลง
มันบ่อยากอันนั้นเนาะ มันบ่ลง
บ่ดง
อืม โดย คือได้ยินว่าอันนั่นบ่แม่อันมื้ออื่น น้องชายสิมาบ่
เพิ่นว่า
แม่ยัง
ชิดน้อย
แนวนั้นแหล้ว
บ่ฮู้แม่น่ะ
ชิดน้อยบ่
อืม เอา
บ่
น้องชายน้องของบ่จันเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น
เออน้องชายเพิ่นเอง
สิ
อืม
มา
มันจะมายาม
สิมาเยี่ยม
เออเพิ่นว่าสิมาเยี่ยมนะยามนี่แหละ
อืมสิได้พบหน้าพบตากัน
โอ้ย โอ้ยเนาะมาของใคร
แบบครบ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะสาม
ลุงจะมาลิ้นนำนะ
มีสามคน
โอ้ ได้เยอะได้มานี่แหละ
มาดินน้ำเพิ่นเด้อมื้ออื่นเด้อ
เลย
ตอนแด
<laughs>
ลาเพิ่นว่าว่ามื้ออื่น
ง
ตอนแรงบ่ตอน
ว่ะ
ตอนแดงพอดีมาฮื้อจะมาเพิ่นมาฮอดตอนแดง
เออ
อืม
เลย
มาฮื้อถึง
ครับ
ได้หยังเด้มาต้อนเนาะแปลกนัวบ่แปลกใหญ่บ่
ตอนตอนเช้ามาฮื้อ บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นถามแล้วแม่บ่ให้ซื้อมันแพง
<laughs>
แม่ว่าบ่ซื้อก็อย่าดูเอ้ยว่า
เฮ้ย
บัดมานั่นว่ามันแพงเพิ่นว่า
ฮึบ ฮึบ
เนาะ
บ่นะเฮาได้กินอยู่ดอกปลาแดกว่า
อ่าโธ่
โอ้
เพื่อสิได้กินนี่นี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นง่ายเด้นี่เนาะ
โอ้ย
อืม
เหือแตกเหือมันพุ่นแหละย่อยพุ่นแหละ
<laughs> อืม
<laughs> เบิ่งมาวันนั้นมาเฮาเฮ็ดมาบัดนี้มา
อ่า
<laughs> โอ้สองแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลุงยอมยอมแหละ
เดี๋ยวเรากันติ
โอ้ย เออ เอามาทรมานลุงแล้วบัดนี้
ฟ้าก็บ่เข้าแน่
เออโอ้ย
เออ
มันอยากเหี่ยวเลยวะ
ผ่านอืม
มันอยากเหี่ยวเนาะ
มันเหี่ยวเหี่ยวมันก็
มันเหี่ยวมัน บ่อยากลงนี่
อ่า
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเพิ่นได้ยินเว้ากับน้องดอก
เอ้
นะ
สิมาแต่ปากเซผู้ใดพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
เนาะอ่าเพิ่นสิมาเยี่ยม
เอายาม
สิ
ว่าวันที่
เยี่ยม
มาดิ้นน้ำว่าซั่น
อืม
วันที่สิบว่าคันเพิ่นสิบ่เปลี่ยนใจ
เออ
เออ เปลี่ยนใจเรื่อยๆดอกเพิ่นน่ะเรื่อยๆดอก
<laughs>
<laughs>
มื้อมันมื้อมื้ออื่นน่ะ
เพิ่นน่ะกลับเมื่อแลกลับบ่ได้อยู่เฮิงสองคืนสิกลับเมื่อสิลงเทพเพิ่นว่า
เอ
อ๋อ
อ
เพิ่นเว้าซั่นเว้าซั่นเพิ่นว่า
มาบ่อยู่เหิง
บ่เพิ่นว่าบ่เฮิงเพิ่นว่า
เพิ่นพาจากไปทางใหม่
เออตามเพิ่นเว้า
นั่นแหละไปหลายฟ้าหลายปีก็มา
อืม
เลย
ดินแหละวะ
แต่ก็ได้ยินข่าวว่า
น้ำ พ่อน้ำแม่เอ้ยน้องป้าลุง
น้องมันชายหลานชายว่าเป็นป่วยนั่นน่ะอยากมาเยี่ยมแหน่เด้อว่าเยี่ยมยามแหน่ว่า
เดวิดมึงในดูหามึงในลานก็เบิ่งลานกะ
เนี่ยพี่น้องเขา
บ่เบิ่งบ่นะเอ้ย
เอ้ยลานก็เบิ่งลาน
โอ้ย
อืม
บัดปอกออกแล้วยังช้ำนี่เนาะยังช้ำนี่เขาเลาะอันหัวมันนี่เอาออกบ่
เออ หัวหัวเท่าไรนี่ชื่อนี่หัว
บ่บ่บ่พาบ่
อันนั้นได้สิแกงนะ
เท่าไรนี่
บ่นั่นแน่สิแกอย่าพาทาก
หัวหัวละห้าสิบพัน
โอ้
หัว
อย่าพาทากแม่ลูก
ถ้าธรรมดาใหญ่เด้อ
มันยังมันสิอ่อนโพดหั่น
มันอ่อนอยู่บ่อ่อนมันยัง
อ่อน
ยันว่ามันแก่
บ่บัดเฮาสิแกงพุ่นจะค่อยปาดออกน้ำมันแข็งบ่ได้มันแข็งอีกเข้าอีกไร
อืม นี่พี่น้องฝั่งไทยอันเคยเห็นอยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ
ทางเทิงพุ่นบ่มีหยังล่างเทิงพุ่น
<laughs>
ทางนี้บ่ได้มีบ่
มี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 ฮอด
มีกันแล้ว
ต้องปอกขึ้นเนาะ
ชุดพุ่นแหละ เออค่อยเออพันหั่นหั่นค่อยถากขึ้นเออ
อืม สิบ่
เออ
เออเฮาบ่ได้แล้วเฮาบ่ได้กิน
<laughs> โอ้ยยากเนาะ
เอามาพูดไปลงไปมาพูดบ่ได้ใหญ่ซำนี้เฮาเอายอดมันจะถึงพุ่นเป็นคือกกกกหมากไง
หาแต่แนวอะ หาหาแนวยากแท้มาให้แล้วก็เนาะวิน
อันเฒ่าย่าแม่แม่พ่อแขกนั่นไปเฮือนเจ้ามื้อเช้านี่
เออ
ไปเฮือนเจ้าได้เห็นเห็นอันเฮ็ด
เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนเนาะ
กระแดงกับเห็นอันนี้ล่ะว่ะ เพิ่นยันสิเฮ็ดอันว่าเฮาเพิ่งนำพ่อปู่พ่อปู่เพิ่นผู้ตายพ่อพ่อแขกตายแล้ว
เออ
แล้วมาไปอันบ่เห็นแล้วก็มาบอกนำแม่น้องนิวกับแม่แล้วว่าบอกอ้ายเด้อล่ะว่ามื้ออื่นล่ะว่า
บืนบืนบ่
โอ
เออ
มือเป็น้
เออเฮ็ดมื้ออื่นล่ะว่า
มือรับรับบืนตอนแรงตอนเช้า
เออมื้ออื่นเช้าดำโมง
มีแต่งานบุญงานศิลป์พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้
อืมมีแต่มันงานดองหลาย
เอ้ยงาน นัว
<laughs> ห่าน
แล้ว
เบิดแล้ว
ไม่บ่
บ่แล้ว
เออ
อืมชุดอ่ะ
มันแข็ง
อืมโอ้ยได้สำนี้
เฮ็ดเบิดเท่านี้
โอ้ย
เพลง
พันติ
อืม
นี่
จักให้อ่อนจักเบิ่ง
อ่อนเบิ่งถ้ามันอ่อนก็
อืม
โอ้ยบ่ได้
แข็งบ่ได้บ่ได้
<laughs> อ่าเพื่ออะไรใครย่อยเพื่อสิแล้ว
อ่าจักไว้
บ่เอาบ่ได้สิโทรบอกก็มากินเด้อลุงเอ้ยได้กระดูกแล้วแกงนี่นั่นดอก
อืม อ่าพี่พี่น้องไอ้ทางน้องวินเนอร์เพิ่นเนาะเอออาบน้ำนะบ่
อาบแล้วค่ะ
ได้เป็นเนอร์นี่
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่นั่นแหละป้าลาอยู่พุ่นก็
เอ้ยอยากมีแต่อยากนอนแล้วบัดนี้
ได้
โอ้ยว่า
พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุงเอ้ย
เกี้ยงดีเนาะว่ามันก็
บ่ได้ออกไปน้ำพ่อเพิ่นซ้ำมื้อนี้
แบบนี้บ่
เลย
เออเพิ่นไปน้ำบ่
ล่ะว่า
สบายดีป่ะลุงค่ะ
เสียงบ่
เที่ยงอันนั้นแล้ว
ไปกับบ่เสียงเนาะ
อ่าอยากนอนเลย
เที่ยง
เออเบิ่งให้ละ
เอ
เออล่ะว่ามันก็เกลี้ยงไว้อยู่ล่ะว่า
อ โดย อันนี้ก็ลุงพี่น้องไอ้เพิ่นมาแล้ว
โดย
อ่ามาเยี่ยมมาดินเนาะอ่าสิสิเตรียมโตวเมื่อเยี่ยมหลานชายบ่
อืม เออเพิ่นสิมาเยี่ยมหลานชาย
เลย
อืมบ่ได้เมื่อไทยพี่น้องเบิ่งพี่น้องไอ้เป็นอาการแบบแปลกประหลาดเนาะ
เออ
ตลาด
อ่าแบบว่า
หยัง
บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังแต
บ่ได้เจ็บบ่จัก่บ่ได้บอกว่าเจ็บว่าหยัง
อ่าบ่หลับบ่นอน
บ่รับบ่นอนน้อง
มืนตาแล้วก็ไผถามหยังก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้า
บ่
โรคนั่น
อ่าจักเป็นโรคเกี่ยวกับหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย
โรคปวด
บ่จัก
โรคธรรมดาโรคหยัง
กินข้าว
<laughs> จะเกี่ยวกับประสาทเนาะ
โรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้า
เออเกี่ยวกับประสาท
เขาเว้าไปนี่แหละจักของหมูจัก
ประสาทซึมเศร้า
เว้าหยังนี่
อืม
เฮาก็บ่ฮู้เว้าดวงไปก่อน
ฮู้เบิด เฮาเว้าหยัง
อืม
บ่จัก
นี่เพิ่นฮู้เบิดแต่ว่าเพิ่นบ่เว้านำเรา
อืมแต่ว่าเพิ่นปากบ่ได้
เดียวเบิ่ง เดียวเบิ่งชื่อทางนั้นเว้าเมาไปเดียวไปทางนั้น
อืม
บัดอยากน้ำอิหยังก็จับกินเอง
อืมมันจะกินน้ำก็จับกินเองโจมเอาน้ำเอง
เออ สร้างเป็นพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเพิ่นได้สิแวะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะถ้าเพิ่นยังบ่ดีบ่เซา
อืม
แต่แต่ก่อนน่ะก็เฮิงได้เนาะก็สิเซา
เอิงโอ้เป็นเดือน
เพิ่ง
อืม
แต่สี่ห้าปีคืนหลังน่ะเพิ่นเคย
ค่อยค่อยไปนั่นแหละ
เออ
เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
เคยเป็นมาก่อน
โดย เคยเป็นมาก่อนแล้วแล้วก็คิดว่าสิบ่เป็นอีกหั้นแหละเนาะแม่
อืม แล้วคิดว่าสิบ่เป็นอีกพ่อแม่รักก็ดีพ่อ
โดย
อืม
ก็ได้เสียไปแล้วพ่อครัวตะกี้ก็เสียไปแล้วเราก็บ่จักดีนอนตัวไรของตัวหมออะไรก็ไปเบิดทุกอย่างแล้วค่ะ
อืม
หาผัวเบิดตอนนั้นก็
สร้างเป็น <laughs>
จนเป็นบีว่าจนเศร้าตอนนั้นก็
อืมมึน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 
เออ โดยอ่ะสพี่น้องมาปอกอัน
โรคหลายโรคหลายเป็นหลายคนหลายเป็นอาจจะผู้
อ่า
อืม
ปอกตาวใหญ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งก็จนเฮืออะไรไข่ย่อยก็สิได้
ใหญ่แล้วนี่ตานี่ใหญ่นี่
ใหญ่
ใหญ่
เออมาแกงบาดนี้เนาะ
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
เออไว้
ได้ซ้ำนี่
หัวตาใหญ่
แกงกันพี่เป็นน้องกันแกงบ่ได้แกงผู้
พี่น้องเอ้ยป้าตรงบักใหญ่
ปันแกง
เดียวดอก บ่ได้
พี่น้อง
อืม
กันบ่ได้แกงผู้เดียวจัก
แกง
แหมมาดินมาแอนน้ำเพิ่นมื้อนี้
เทื่อ
ปันพี่น้อง
กับพี่น้องเอ้ย มาสีค่ำๆแน่เนาะงอควายเป็นนี่ใดผูกเบิดแล้วบ่แม่นบ่งัวเฮาบ่
แม่นเบิดผู้
แม่น
เออแม่นบ่นี่
ไปทางได้บ่แขกปานนี้
แม่นเบิดผู้บ่แค่
อืม
อืม
ละเฮ็ดหัวอยู่
งัวก็
เอาเฮ็ดทั่ว
หากินตามหญ้าตามหยังแถวนี้แล้วก็มาอยู่นี้พี่น้องเอ้ย
อยู่ให้หน้าเอาขี้ฝุ่นมาเนาะ เอาขี้ฝุ่นมัน
มาเองงัวก็บ่ได้นั่นดอก
บ่บ่ได้เอาออกให้นานั่น
บ่ได้ยากเนาะ
มันจับบ่ได้มีแต่ได้เข้าคอก
<laughs>
เข้าคอกไว้
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มีแต่เก้าน้องนิ้วได้น้องนิ้วเข้าเมื่อบ้านท่าเดียว
น้องนิวมาบ้านแล้วมันแต่ก็น้องนิวได้
อืม
อืม
เขาคอก
มาค่ำมามืดแหน่หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยก็มืดหูมืด
น้องนิ้วได้เข้าคอก
แล้ว
ตาเนาะ
แรงมาแหละ
นี่
เอาก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนมื้อนี้
โอ้
มื้ออื่น้
เอ ย
อ่าน้องชายเนาะเพิ่นสิมาว่าซั่น
โดย
อ่าเดี๋ยวสิมาอ่าแอนน้ำเพิ่นอีกใหม่เนาะมาจากปากเซได้เคยได้ได้ไฟ
โดย
ไผอยู่ปากเซ
เนาะได้อันได้ไพ่ปากเซ
ปากเซ
ปากเซลาวเมืองปากเซไทย
อืม แม่นปากเซอยู่ลาวนี่แหละเอ่อใต้ของลาว
โดย
เอ่อกำลังเดินทางมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะลุ้นเบิ่งนำกัน
ก็น้อยก็ได้ไพ่ละไพ่ไทยอีก
ห่าน
ลูกชายบ่าวจันไปเรื่อยแล้วก็ยันได้ไพ่อีก
เอ้า
ห่านพี่น้องเอ้ย
ยังได้ไพ่อันอยู่ไทยอีกเด้
โอ้
เอ
คือ
อ
ว่าน้องเช
เชียร์เชียร์ลำชิ่งคักแท้ว่าใบ
ยว่ะ
อ่า
แสนยืนว่าโอ้ยหลานกูแล้วเดี๋ยวว่า
บ่ เบิ่งคักเบิ่งคักเบิ่งแน่นี่เราเนาะ
โอ้ แต่เบิ่งติดตามเบิ่งได้บ่ได้นั่นได้เอฟซี
อ้าวโธ่ เอฟ ซี ตัวยงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออติดตามได้
เอ่อไปใส่มาใส่นี่ตัวเราบ่ได้
บ่ได้นั่นเลย อืมบ่ได้บ่ได้ลุงโอ้ติดตามเก่งเบิ่ง
เนาะ เออเราเห็นเบิด อืมโดย
ช่องช่องไผก็ช่องว่าวเตียงว่าวลี่ว่าวหยังก็
อ่า
เบิ่งเบิด
โอ
เออ้ว่าวจันทร์
พี่น้องเอ้ย มีอันมีเงินเติมมันว่า
ทุกผู้ทุกคนว่ายาว
มีเงินเติมนิดอยู่บ่
บ่มีแล้วอื
<laughs> เบิ่งอยู่เรื่อย
ม
โอ้ไปตายเอาเงินให้อยู่พี่น้องเอ้ยเราเบิ่งเนาะ
โอ้ย
เราเบิ่งแบบเราเบิ่งดี
ลุงได้ลุงติดตามเบิ่งเบิดขึ้นเชฟอกเชโปนอยู่ใส่เบิ่งเบิดช่วยเหลือคนลมพัดเฮือนเชเฮือนหยังขึ้นเด้อหงโศกหงสีน้อย
อื ม โอ้ย อ่า
เห็นเบิด
อืมเห็นเบิดพี่น้องเอ้ย
สองสี่หน่อย
อ้ายต้องอันปิดหลังกล้องแล้วค่อยเอาอัน
เบิดเห็นว่าชุ่มเขาว่าจันทร์ว่าเตียงว่าลี่นี่แหล้ว
อ่าให้เงินให้เราเติมบัตรเติมเงินก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้เนาะเอ่อขอบใจหลายๆเด้อลุงเด้อที่ที่ตามรับชมเด้อ
ตามไว้นั่น โดย โดย โดย
ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
ติดตามลูกหลานว่าเตียงว่าจันทร์ว่าหยังเห็นเบิดว่าบุญสารวัน
เออติดตามลูกติดตามหลาน อืม เอ้
คนเบิด
ยพี่น้องอืม
เห็นเบิดได้ว่า
บ่ได้ปะอะไรๆติดตามได้เลย
เมียเราว่าว่าเนี่ยเป็นประสาทเบิ่งโทรศัพท์เด้ล่ะ
อืม
เมียของเราน่ะ
อืม
เบิ่ง
โดย
โยเนาะเบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละ
อันนี้ได้อาเอ้ยล่ะว่าเบิ่งแด้
เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละ
ล่ะว่ามีอากาศช่วยเบิ่งล่ะว่า
อืม
โดยเอามือหน้ามือในเอ่อทางแม่เพิ่นกำลังมาแต่ต่างประเทศเนาะ
โดย
อ่าแม่ฮักเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามอยู่
นี่
โดย
อ่าปลูกผักปลูกหญ้าเตรียมไว้ท่าเพิ่นเด้อ
โดย
เอ่อเพิ่นสิมาดินมาแอนมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่แล้วว่าซั่นมาแต่ต่างประเทศพู้นแล้วเนาะก็มื้อหน้า
เอ้ย ลุงก็เตรียมพักไว้เด้อลุงเด้อเตรียมพักปลูกผักถ่าเพิ่นเด้อ
ไก่ เออ
มีไก่น้อยจำมาเลยดิ
เออ
เออมีอยู่แล้วก็น้อยน่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเออเว้านัวหัวม่วนเนาะ
เพิ่นมามาต้อนอยู่
เออ
โอเค
มาดินมาแอนน้ำอยู่
โดยโอเคเนาะสะเนาะอ่าบ่จันลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โอเคสบายดี
มื้อหน้ามื้อในสิมาดินน้ำใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่อยู่ดีมีแฮง
อ่า
รับแล้วทางนี้
เอ
ร่ำรวย
อ
ก็ได้